คุณคิดอย่างไรเมื่อต้องสอนนักเรียนในสถานการณ์โควิด
รู้สึกกังวลน่ะค่ะ กลัวจะสอนเนื้อหาไม่ครบ
ฉันไม่ได้เจอเด็กๆเลยนะสิ จะสอนยังไงอะเด็กๆเรียนกันที่บ้านเหรอ
เอาละครับนักเรียนทุกคนหลังจากที่เราเรียนเรื่องคำศัพท์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทุกคนเปิดเกมคำศัพท์ที่คุณครูส่งลิงก์ไปให้แล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เฮ้ย ผมชนะ
ครูครับ ผมขอเล่นอีกรอบได้ไหม มันสนุกมากเลยนะครับ
แม้สถานการณ์โควิดจะเลวร้ายสักเพียงใด แต่หัวใจของครูยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อศิษย์ 16 มกรา ครูไทยวิถีใหม่ ฉลาดรู้เท่าทันดิจิทัล สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา